Y que olvides tu apellido. Despacito, vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico. Hasta que las olas griten ay bendito, para que mi sello se quede contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito.
ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับชุด off-grid inverter นะครับหรือว่าชุดนอนนานะครับ อันนี้เป็นชุดขนาดกลางนะครับ
Poquito a poquito, Provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito.
อ่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดขนาดกลางนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นใช้กับแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์กับตัว ยู พี เอส อ่า หนึ่งพัน วี เอ นะครับ หรือว่า หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับผม อ่า นะครับ หม้อแปลง ข้างหน้าจะเป็นยี่ห้อนี้ จริงๆ อ่า เขาไม่ได้เปลือยนะครับ อันนี้ถอดออกให้ดูเครื่องในเฉยๆนะครับ เขาจะมีตัว อ่า ครอบป้องกันของเขาอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัว charger นะครับ ตัวเป็นตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ของ Suer ยี่สิบ แอมป์นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว State Relay เป็นตัวตัด เป็นตัวตัด เป็นตัวตัดไฟภาค เอ ซี นะครับ charger เขาสามารถตั้งต่ำตัดได้แล้วก็เต็มต่อได้ ตัวนี้เราตั้งต่ำตัด ไปที่ เอ ซี โดยใช้ Relay Start เอ่อ State Relay นะครับ State Relay เพื่อให้ตัดตัวนี้ฝั่งตัว เอ ซี นะครับผม เนื่องจาก เราใช้โหลด เราใช้โหลดจาก จากตัวช่องโหลดจากตัว ตัว charger เพื่อที่จะมาสั่งการรีเลย์ให้ตัด ตัว เอ ซี นะครับ เพราะว่ารีเลย์เป็น Input ดี ซี แล้วก็ Output เอ ซี นะครับผม ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบสามจุดสาม นะครับ ตั้งที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า ดี โอ ดี ของแบตเตอรี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องนี้นะครับเป็น โหลดบวกลบ ดี ซี นะครับ Input ยี่สิบสี่ โวลต์ Output ก็ต้องเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สำหรับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Solar Input นะครับ Solar Input เข้า นะครับ ซึ่งตัวรีเลย์นี้จะทำการตัดภาค เอ ซี นะครับ ภาค เอ ซี เมื่อแบตเตอรี่ต่ำสุดลงที่เราตั้งต่ำตัดไว้ ยี่สิบสามจุดสาม เนาะ พอถึง ยี่สิบสามจุดสาม ปั๊บ รีเลย์ตัวนี้จะสั่งการตัด ตัดภาค เอ ซี นะครับ ก็คือตัดตัวนี้ที่เรามาใช้ ตัดภาค เอ ซี แล้วก็จากนั้น ยู พี เอส เขาก็จะรันตัวเปล่านะครับ ยู พี เอส ตัวนี้ ดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่ไม่มีโหลดเขาจะปิดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ภายในสองนาทีนะ โดยประมาณนะครับ นะครับก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ มีตัว Active Balance นะครับ ห้า แอมป์ เพื่อที่จะทำการ balance แบตเตอรี่ ทุกเซลล์ทุกก้อนให้เท่ากันขนาดเท่ากันนะครับผม ตอนนี้ก็ ไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับเราใช้ต่ำตัดเอานะครับเพราะว่าเนื่องจาก บี เอ็ม เอส มีปัญหาเยอะนะครับบางส่วนบางทีก็ ตัดเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เปิดพัดลม อันนี้เปิดพัดลมนะครับเบอร์สามเบอร์สามนะครับกินกระแสอยู่ที่ สองจุดสี่แปด แอมป์นะครับแล้วก็ ลองปิดดูครับ อินเวอร์เตอร์กินกระแส standby ศูนย์จุดแปดห้า แอมป์ นะครับกินไม่เยอะนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นแค่หกร้อยวัตต์นะครับแต่หกร้อยวัตต์เต็มนะครับเคยลองใช้กับหินเจียนะครับตัดใช้งานจริงหินเจียขนาดหกร้อยสี่สิบวัตต์นะครับใช้ได้สบายนะครับออกตัวสตาร์ท ก็ เขากินกระแสน้อยกว่าระบบสิบสองโวลต์นะครับแล้วก็เสถียรกว่า นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ไม่มีโหลดนะครับถ้าเอ่อ ยู พี เอส เขา run ตัวเปล่านะครับเดี๋ยวสักพักเขาจะปิดตัวลงนะครับปิดเองอัตโนมัตินะครับ อ่ะอันนี้เราเปิดพัดลมก่อน ก็กินอยู่ที่ สองจุดหก แอมป์นะครับกระแส ยู พี เอส ทุกตัวนะครับเขาจะมีเสียงเตือนนะครับเขาจะมีเสียงเตือนอ่ะเตือนแบบนี้นะครับ เตือนแบบนี้ทุกตัวนะครับแต่ตัวนี้สามารถปิดได้ครับ โดยกดไปที่ครั้งหนึ่งนะครับเวลาปิดปิดเปิดหรือ on ก็กดค้างนะครับ นะแต่อย่าอย่าปิดเสียงเปิดเสียงก็กดไปครั้งหนึ่งนะครับ เสียง เตือนเพื่ออะไรเพื่อที่ เพื่อที่เขาให้เอาไฟบ้านเข้าแล้วเขาจะไม่เตือนนะครับเพราะว่า ยู พี เอส เขาทำงานร่วมกับไฟบ้านนะครับเป็นเครื่องสำรองไฟนะครับ ส่วนข้างหลัง ยู พี เอส นะครับจะมี output เอ ซี สี่ช่องนะครับสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้เสียบใช้ ต่อกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดลำโพงลำโพงตัวนี้น่าจะขนาดห้าสิบวัตต์นะครับห้าสิบวัตต์ เดี๋ยวจะลองเปิดพร้อมพัดลมว่าจะกินกระแสกี่แอมป์ นะครับ สักครู่นะครับ
So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. Mm, if the high was worth the pain.
กินอยู่ที่ประมาณ สี่ แอมป์นะครับ สี่ แอมป์ สี่ แอมป์ เปิดดังสุด กิน สี่ แอมป์นะครับ
I love the players, and you love the game. We young and we're reckless. We'll take this way too far. It'll
อ่ะนะครับ สถานะของแบตเตอรี่นะครับโชว์ชัดเจนที่ตัว charger นะครับ charger นะครับ อ่ะช่องนี้เป็นช่องปิดโหลดนะครับเห็นรูปรูปหลอดไฟนะครับถ้าเราปิดไปนะครับรีเลย์จะตัด จะตัด จะตัดแล้วก็พัดลมก็จะไม่ทำงาน นะครับอ่ะนี่ปิดไปละพัดลมไม่ทำงานแล้วภาค เอ ซี ไม่ทำงานเลยเพราะว่าไม่มีไฟไปเลี้ยง relay state นะครับ ถ้าเปิดก็คือเปิดปกตินะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับส่วนสถานะแบตเตอรี่นะครับอันนี้ตั้งต่ำตัดไปที่ ยี่สิบสามจุดสาม นะครับถ้าถ้าเขาต่ำสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม เขาก็จะทำการตัด ตัดภาค output นะครับ เนี่ยภาค out ตัวนี้ภาค ดี ซี ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะตัด สั่งรีเลย์ให้ตัดตัดไปตัวนี้ตัวนี้ก็จะตัดนะครับตัวนี้ก็จะตัดเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น ยู เอส บี ห้าโวลต์ output นะครับตัดหมดเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ตัดนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะตัดเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นเฉพาะบางตัวบางรุ่นนะครับเป็นรุ่นนี้เฉพาะรุ่นนี้เขาจะตัดเวลาเขา run ตัวเปล่านะครับก็คือ standby นี่แหละครับจะ run ตัวเปล่า จะไม่มีนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับชุดอินเวอร์เตอร์นะครับอันนี้เป็นชุดนอนนาขนาด ถามว่าขนาดใหญ่ไหมยังไม่ขนาดใหญ่นะเป็นขนาดกลางนะครับเปิดพัดลมทีวีอินเจียทั่วไปนะครับหุงข้าวก็หุงได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าหุงข้าวแบตเตอรี่ต้องเยอะกว่านี้นะครับ บางเจ้า บางเจ้าบอกว่าหุงได้หุงได้พอขายมาขายมาปุ๊บ หุงได้แค่ตอนเช้า หรือว่าหุงได้แค่ครั้งเดียวกลางคืนก็ไม่มีไฟใช้นะครับเพราะว่า หม้อหุงข้าวเขาจะกินไฟเยอะนะครับ กินไฟเยอะนะครับเราอาจจะมีไฟสำรองไม่พอถึงถึงทั้งคืนสำหรับการเปิดพัดลมหรือการใช้งานอย่างอื่นนะครับ ถ้าจะหุงข้าวก็แนะนำตัวแบตเตอรี่ขนาดหนึ่งร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์ไปเลยนะครับ แล้วก็แผงชาร์จอาจจะสองแผงนะครับสองแผงสามร้อยวัตต์สองแผงนะครับเพื่อให้วันหนึ่งชาร์จเต็มนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ชุด off grid นะครับต้องมีชุดสำรองการชาร์จการใช้นะครับเช่นวันไหนที่ฟ้าครึ้มวันสองวันนะครับไม่มีแดดนะครับเขาก็จะไม่มีไฟชาร์จนะครับไฟชาร์จก็จะน้อยเวลาเราใช้งานเยอะแบตก็จะหมดเร็วจากนั้นก็ไม่มีไฟใช้นะครับผม สำหรับทีวีพัดลมนะครับทีวี ทีวีเขากินไฟไม่เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพัดลมส่วนพัดลม เอ ซี เนี่ยกินเยอะอยู่นะครับ คืนหนึ่งตัวหนึ่ง ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์มาหารยี่สิบสี่โวลต์ก็จะได้กระแสแล้วเราก็เอาไป คูณ คูณกับชั่วโมงนะครับ ว่าเขาจะกินกี่แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับแล้วเราก็จะรู้จำนวนนะครับ แล้วก็มาคำนวณเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่เรานะครับผม ก็ชุดนี้ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ทำประกอบ เอาไว้ใช้เองนะครับหรือว่าใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม นะครับ
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมาจนล้นใจ เธอทำไมให้เธอไม่เคยลาไม่เคยมอง และเธอรักก็เพียงแค่แต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเราเธอ
สำหรับวันนี้นะครับก็ present เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ทำการ อธิบายหรือว่าแนะนำวิธีการเลือกหรือการใช้ให้ดูนะครับ ว่าความเหมาะสมกับความต้องการของของเรานะครับ จะเหมาะกับชุดไหนนะครับ วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ